สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาทำ vlog ชิลๆ พาทุกคนไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะที่ Bank of America แต่ว่าการไปของเรานะคะ เราก็ต้องนั่งรถบัสไปเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9โมงครึ่งนะคะทุกคน ซึ่งเราเช็คในแอปแบบบัสมันมาประมาณตอน 10โมงกว่าๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืนรอไปนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีป้าย bus stop แบบนี้นะคะ ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ คือถ้าเราอยากขึ้นบัสเราก็ต้องหาป้ายพวกนี้นะคะ แล้วก็ไปยืนรอ ซึ่งบัสที่นี่มาตรงเวลามากค่ะทุกคน บัสก็จะมาตอน 10โมง7นะคะ พอ 10โมง7ตรงเป๊งนะคะ รถบัสก็จะมาทันทีเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม ที่อยู่ไกลๆคันสีขาวๆตรงนั้น ก็คือมาตรงเวลามากๆ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบัสกันค่ะ การเดินทางของเราในวันนี้นะคะ ก็คือเราต้องนั่งรถบัสเข้าไปที่ Hanover เนาะ โดยเราจะต้องนั่งรถบัสสายสีแดงนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสายให้เป็นสายสีน้ำเงินที่ City Hall ค่ะ ซึ่งความดีงามก็คือบัสที่นี่ตรงเวลามากๆ เหมือนที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบัสที่นี่ฟรีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึง City Hall กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายเป็นสายสีน้ำเงินกันค่ะ
Got my head in the clouds. The room is so cold. Seen all the crowds through highs and lows. Trying to make myself proud.
ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้โห พอเข้ามา Hanover แล้วรู้สึกเจริญหูเจริญตามาก เพราะว่าที่นี่มีมหาลัยนะคะ วัยรุ่นเลยค่อนข้างเยอะ จะไม่เหมือนกับตรงเวนดี้ที่เราทำงานสักเท่าไหร่ อันนี้คือเรามัวแต่ถ่ายรูปนะคะ จนนั่งเลยป้ายค่ะ ก็โอเคไม่เป็นไรก็เดินกลับมา วนหาอยู่หลายรอบมากว่าตึกมันอยู่ตรงไหนอะแล้วก็วนไปวนมาสรุปพอเงยหน้าอ้าว นี่ไง Bank of America อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ ไปค่ะเข้าไปข้างในกัน ทุกคนระหว่างทางคือเจอโรงหนังแล้วมันดูน่ารักกระปุกกระปิกกระปิกกระปุกมาก ถึงแล้วค่ะทุกคนไปเข้าไปข้างในกัน ก็คือรีบเข้ามาทันทีเลยนะ เพราะว่าข้างนอกอะหนาวมาก รีบเข้ามาหลบหนาวข้างในนี้ ทุกคนเขาไม่ให้กี่เปิดบัญชีอ่ะ เขาบอกว่าเรามาไม่ถึง 3 เดือนนะคะ ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่าถ้าจะเปิดจริงๆก็คือจะต้องมีใบยืนยันที่อยู่ของเราระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ค่ะ กี่ก็เลยให้ job offer ไป เพราะว่ามันมีสัญญาเช่าบ้านอยู่ในนั้นด้วย
This is the deposit agreements and fees associated with this account. Since you are under 25, it is a free checking account.
ตอนนี้ก็มาเปิดบัญชีนะคะ ของบัญชีที่อเมริกา แล้วก็มากันที่ Bank of America ค่ะ ก็นั่งบัสมาเมื่อกี้ที่ถ่ายทุกคนดู โอเค ก็คือตอนแรกอะเกือบจะเปิดไม่ได้ เพราะเหมือนเขาบอกว่าเรามาไม่ถึง 3 เดือน เพราะเรามาแค่ 2 เดือน 19 วัน ขาดไป 11 11 12 13 วันนั่นแหละ แล้วเขาก็ขอดูใบนะคะ แบบว่ามีอะไรยืนยันไหมว่าแบบที่อยู่ก็ได้ที่อยู่ที่เราอยู่ว่าเราอยู่ที่ไหน เออแล้วก็เลยให้ใบตัวเนี้ย job offer กับเขาไปนะคะ เพราะว่ามันมีที่อยู่ของที่เราอยู่ นี่ก็คือสัญญาเช่าบ้านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เขาก็เลยอ่ะโอเค ก็เปิดได้ ก็เปิดไปนะคะ ก็คือใช้ของอยู่ 3 อย่างก็คือบัตรเดบิต เพราะเราไม่มีบัตรใบขับขี่อะเหมือนเป็นใบยืนยันตัวตนอะไรสักอย่าง แล้วก็ต้องมีพาสปอร์ตค่ะแน่นอน นั่นแหละสองอย่าง แล้วเขาก็ เปิดบัญชีให้เรา แล้วตอนนี้เขาก็ไปทำเอกสารให้เราอยู่นะคะ เราก็นั่งรอ เดี๋ยวจะเอาเช็คไปขึ้น รอ Done? I would like to know there is no limit for deposit, right?
No, you can deposit as much as you want.
Like that? Okay. Thank you so much.
You're very welcome.
Have a good day.
You too.
หนาวทีเดียวเชียวนะคะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวกะว่าจะไปเดินเล่นแถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับไปนะคะ ก็ ขอลองสุ่มๆเดินๆก่อน ไป
Trying to make myself proud. Well, I'm all alone. Got my head in the clouds, but you are so, you are so. Let me see you down for the late night. Let me see you down for the late flight. Touchdown, hit the scene for the last call. They wanna see you win till I pass y'all. Can't blame them, hardly ashamed how I gave it all for the game, but it never do the same. Funny the money that y'all flaunt, thankful for the ones that be gunning for my spot. Oh, oh, oh no. Gotta stay focused, never been noticed. Man, I took more punches than opponents since birth. They be calling me the chosen. Shit hurts, but I gotta keep it going. All day long, they be posing out your cloning. Calling my bros, cause they never seen the phone in. Hating on me, cause got my head in the clouds. The room is so cold. Seen all the crowds, through highs and lows. Trying to make myself proud. Well, I'm all alone. Got my head in the clouds, but you are so, You are so bold, baby, you was bold as hell. I've been trying to get you on that open sale. You've been too expensive for the old retail. I've been trying to make it right, you overscale now. Time for time, retaking a long walk. Line for line, re-having a long talk. But we only gonna talk when we waste it. Why we always walk away when we face shit? Face it, yeah, take patience. Are we gonna fight what we love just to save this? Take every drug known to man just to break this. All of this love in the world can't make this.
Trade this greatness, reminisce on the nights that we had, all the good and the bad, through the happy and the sad. I can never take it back.
Got my head in the clouds, the room is so cold. Seen all the crowds, through highs and lows. Trying to make myself proud. Well, I'm all alone. Got my head in the clouds, but you are so. Got my head in the clouds, the room is so cold. Seen all the crowds, through highs and lows. Trying to make myself proud. Well, I'm all alone. Got my head in the clouds, but you are so, you are so.